อ่า มาต่อกับ มาต่อกับ Minecraft กันต่อนะฮะตะกี้ตัดคลิปแม่ง ตัดคลิปดันไปตัดปิด เออ เลยต้องลบทิ้ง ก็ไปทำเหมืองก่อนแล้วกัน เดี๋ยวพูดอะไรมาก เหมืองไกลบ้านก็ไปมาแล้วฮะ แต่รู้ว่าถึงความยากลำบากแค่ยากเข็ญและกูก็ตายหลายรอบ ผมลึงเข็ดและไม่ไปอีกแล้ว เลยขุดเหมืองใกล้ๆบ้าน ซึ่งก็มีขุดไป
อืม โป่งเลยดิ ในเลยกำลังหา
อ่าครับมาต่อกันเลยนะฮะ ตะกี้ก็โดนใช้ฮะ
มีกองขาบ่ อยู่หลุมหมดเลยแหละ จัดล็อกให้กูขึ้น
อ่า
ครับ
หน่อยเดียว และ อ่าครับ ตอนนี้เราก็มาขุดไปไปขุดไปมา
ครับ ป้าเดี๋ยวเขาไปหามิวอ่ะ
ไปเจอเหมืองใหญ่นะฮะ
ไปไปนะ นี่ดิ
มาต่อกันอีกรอบนะฮะ
ว่าเองไปแล้วอ่ะนี่
มาต่อกันใหม่ เอื้อ
ไปแล้ว ไปแล้วสิบอัน
เสียงอะไรกันฮะ ผมเจอเหมืองแม่งเอ้ย ไอ้บ้าพวกนี้ทำอะไร
นี่ไงวะนี่
ไม้ก็อยู่ในกล่องสิฮะ มา
เออ
ขึ้นบ้านก่อน โอ้ย โอ้ย ไม่โดดไม่ได้ อ้าว ไม่รู้แล้วฮะ คุณมีท็อตหรือคุณไม่มีท็อต แต่ตอนนี้ผมขาดแคลน เอาไป อยู่บรินกันฮะ อ้าว เผาไป เผาถ่านหินไปฮะ อ่ะ รอ สองอัน ไปนั้นผมไม่ได้ไปอะไรครับ ไปเล่นเหมือง เปิบเอา อีกแปดอันพอไหม
ไม่ว่าท้องมันอีก เออนี่นะ นั่นละ
เอ๊ะ อืม อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะฮะที่ไปฟังไม่ต้องสนใจฮะ ก็บะก็อย่างนี้ฮะอยู่ใกล้ถนน รถก็เยอะคนก็เยอะไก่ก็มีหมาก็ใช่
เจอเหมือง
เออข้ากระเจือ
นิกขึ้นมา
ตาแมงมุมไงฮะตาแดงแดงเนี่ย
นิกเจอเหมืองว่ะ
เจอเมืองที่ไหนฮะ ที่เมืองเมืองที่คุณใช่ไหมผมจะไปเมืองที่ผมเองฮะ
อืมคุณมิวครับคุณดูนี่สิครับ
ผมไม่อยากดูฮะเดี๋ยวผมก็ไปแล้วฮะ
นี่มันฮะ
อุ๊ยแมงมุมเข้ามาได้ไงเนี่ย เดี๋ยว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 แมงมุมเข้ามาได้ โอ้ยตาย ขอประทานอภัยครับคุณคุณต้องหลุด แป๊บนะฮะขอเข้าใหม่ก่อน เดี๋ยวไปสาวๆมันฉี่แค้นกับแมงมุม งงเลยประตูบ้านก็ปิดนะ โอ้ย
อ๋อมันปีนขึ้นมาได้เขาว่าเขาเขาเขาบริตืด
โอ้ยตายอีกแล้ว โอ้ยตกอีกโอ้ย โอ้ย โอ้ย ก็ตกไง เข้ามา
แล้วครับดูเหมืองสิครับใหญ่มโหฬารผมไม่สำรวจ เดี๋ยวค่อยสำรวจพร้อมในนี้ก็แล้วกัน คุณเน็กขึ้นมา
ตอบแป๊บหนึ่งนะฮะขอตอบ
เออมียาตี อ๋อมึงนี่มากวนเนี่ย
เออข้าก็เจอแล้วเหมืองอ่ะ ใช่ข้าก็เจอเหมืองใหญ่เหมือนกันอยู่ข้างบนบนอ่ะ พวกเจ้าเจอข้างล่างใช่ไหม พวกเจ้าเจอข้างล่างใช่ป่ะ แต่พวกแต่ข้าเจอข้างบน เจอเพชรก็โดสิครับ
มีถังน้ำแห้งมาหลับ
ก็ไม่มีไงฮะเหล็กมีปะล่ะ
พวกคุณอยู่ไหนกันอะ
ไม่ว่าง
ลงไง นี่แน่
โอ้ยทำไมแหลกๆวะเนี่ย
เนื้อเพชรเพชรไหนวะ
อืม
จะได้โตนวะ
ขอให้ท่านได้เหล็กเยอะๆก่อนฮะ ค่อยพูดถึง redstone
ผมได้เหล็กมานี่สิบสองอัน
ดีฮะพี่เอา
pickaxe เหล็ก pickaxe เหล็กทำแล้ว
ทำแล้วกี่อันนะ
สองครับ
โอ้ทำไมไม่เพียให้ผมบ้างครับเนี่ย ของผมมาเก็บใส่กล่องเลยฮะ เป็นไรฮะ ก็ขึ้นมา save สิครับ ก็ขึ้นมา save ดิ ก็ขึ้นมา save ก่อนไง save แล้วก็โดดฆ่าตัวตายซะ เลือดเพิ่มแน่นอน โอ้เยส โอ้เย อย่ามองเรา ด้วยสายตาอย่างนั้นนะ นั่นไงจริงๆด้วยตาแดงๆมาแล้ว โอ้ยทำไมต้องเจอที่เถื่อนของแมงมุมวะเนี่ย ก
ป้าเอะ
ูใช่กับปะไงไม่ปะก็คงไม่พูด
ที่กดแมงมุม
อ่าตายตายตายอย่างนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
สปาแมงมุม
เอ้ยใช่โอ้ยโอ้ไม่มาช่วยกันเลย
อยู่เมืองไหน
แถมตกอีกอ่ะ โอ้โห
อยู่เมืองไหน
โคตรเกลียดเลยอ่ะ
มันดิบะเผ็ดเหมือนบ่หันมีสกอน
มาหมัดดิบใส่แมงมุมก่อน โอ้ย เกลียดชิบหายตุกๆอยู่เนี่ย โอ้
ผมไม่เห็นเวทครับ ผมเห็นแต่เลดโตนครับ นี่ค่ะบ้าว่าเขาขุดลงมาด้วยกันนะ มึงเขามีสิทธิ์ตายบันนลิกเนาะ
โอ้ยโอ้ยหมอหมอ โอ้
ช่วยแล้ว
โทรศัพท์มันตุ๊กแก โอ้ยโคตรเดือเลย
ติดกันแมงมุมตรงไหน
มา
ป้าได้เลือดเลือดโต้นมาฉุดตายหน่อยเมล
เออเออเออเลยโดนช่างเหอะกูเกลียดแมงมุม
เมืองนี้บะ
อืม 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 นั่นตีไม่ได้อีก เดี๋ยวกูจะลบ Minecraft ทิ้งแม่ง ก็มากดออกแกะเอ้ย
เมือง เมืองนี้หันบะ
คุณตายผมตายสามรอบแล้วเห็นไหม เออของผมก็มี
เมืองไหน
อืม skeleton อยู่ใต้ตีน อย่าเพิ่งเข้ากันได้ไหม รู้ว่ามันตก รอผมโหลด map เสร็จก่อน อืม ตาย อย่าเพิ่งเข้ากันนะ มาแมงมุมเข้ามา
เมียมือเข้าอ่ะ
มาเข้ามาเลยเข้ามาเลย ก็จะฆ่าแมงมุมนี่ก่อนไง
ข้างนอกก็ตั้งในบ้าน
ในบ้านกูขุดในบ้านอ่ะ เอออย่าตุกอย่าตุกอย่างนี้แหละดี
ผมเอาเหล็กไว้ก่อนนะมิว
โอ้ยหายของหายไปอย่างหนึ่ง โอ้ยนี่นี่เข้ามาที่ไรตุกทีเลย
คืออะไร
ได้หรอ นี่ได้ยัง
ได้ละ แต่ของยังไม่ได้เลย ถ้าขายลงเหมืองสีโคตรเองนะ
อืม นี่เข้ามาทีไรตุกทุกทีเลยอ่ะ โอ้ย ดูแม่งเอ้ย
มีอันอยู่บ่
ก็อัดอยู่อ่ะ อัดแล้วเครื่องแรกนี้กูโคตร โคตรเกลียดเลยอ่ะ
อยากรู้อ่ะไอ้มิวมันลงเหมืองทางไหนวะ
ก็ใกล้ๆทางที่มึงขุดนั่นแหละแต่เป็นช่องเล็กเข้าใจเปล่า
โอ้โห
ใครอยู่บ้านเหรอเนี่ย
ใครตายวะข้างล่างเนี่ย
หาเอง
นี่นะ
เออ
มาหับกันอยู่เลย
ก็อยู่ใกล้ๆอุ้ย เรามาได้ไงวะเนี่ยไอตัวนี้
เอ้ยพี่เราทำอีก
นั่นแหละ มามากะปั๊มแม่งอ่ะ
มิวมิวรู้ไหนวะ
กะปั๊มตรงนี้แม่งอ่ะ
มิวรู้นี่เหรอมิว
ใช่ใช่รูนั้นเอ้ย เออน่าจะใช่รูนั้นมั้ง
อันนี้คือมันรู้ที่ผมมา
โอ้โอ้โอ้เครื่องแหลกอะตีไม่ได้ โอ้โอ้ย โอ้ย เครื่องจ้า นิกเมื่อไหร่นิกจะมา
ทำไมอ่ะ
นิกอยู่ไหนเหรอ
ขึ้นมารับเลยดีวะ
นิกอยู่ไหน
กำลังจะมา
ก็อยู่ไหน
เริ่มเริ่มเริ่ม
มึงไปเล่นใครวะ
อ่ะ
อืมนั่นไง
ตายแล้ว
ทำไมตายบ่อยยังตายปุ๊บเครื่องพี่กากปั๊บเลยอ่ะ เข้าใจป่ะ น้องตายเครื่องพี่กากเข้าใจ เกิดยัง โอ้โห เต็มหน้าจออย่างนี้ โอ้โหสองตัวสามตัว เออโอ้โหกากเลย
เจออยู่ตรงบนบนหมดแล้วเหรอกูลงหลุมไป
เดี๋ยวน้องน้องน้องไปทำไม น้องไปทำอะไรเนี่ยให้เครื่องคลิปพี่กากโคตรเลยตอนเนี้ย น้องทำอะไรอยู่
กำลังเดินมาหาเนี่ย
ไปนอน save ไป นอน save ยัง
โอ้ยกำลังเดินมา มันยังไม่ถึงเลย
บอกว่าไปนอน save แม่งแมงมุมสามสี่ตัว
โอ้ยสัตว์รูนี่เหรอ
โอ้โห ก็ใช่
กูไม่เห็นเลย อือหือพระเอกไปช่วยแล้ว
ไม่ต้องมา คำว่าไม่ต้องมาเข้าใจบอสัตว์เอ้ยเคียงแหลก
นี่ดิไอ้นี่กูมาเกิด
อืมไป โอ้โหโอ้โหโอ้โห ตีไม่ได้อะไร
เอาของกูเก็บเลยมีเหล็กมีที่ขุดเหล็กอยู่นะ
ก็ไปก็มันเก็บไม่ได้เพราะเครื่องมันแหลกอะเข้าใจว่าตายเยอะอะ
กูแก้ไปนะ
เก็บแน่
ตายอีกแล้ว
ออกละไม่เล่นละ
เออเออพวกคุณครับ เออก็ขอตัดคลิปจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะ เดี๋ยวขอจัดการ ไอ้ตังแมงมุมก่อนนะฮะ แป๊บหนึ่งนะฮะ ขอตัดจบคลิปเลยฮะ คลิปหน้าผมจะลงมาในการฆ่าแมงมุมเยอะๆ ในฟาร์มเวลแมงมุมนะฮะ